สวัสดีค่ะ ชื่อนางสุกัญญาจันเงินนะคะ เป็นผู้ปกครองของเด็กชายธานทาวินจันเงินค่ะ น้องออกัสค่ะ อยู่ห้องป สองทับหนึ่งค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็เห็นด้วยกับการทำกิจกรรมนะคะของคุณครูในสายชั้นป สอง ค่ะ เนื่องจากว่าผู้ปกครองเห็นว่าคำพื้นฐานอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็การท่องสูตรคูณนะคะ เป็น เรื่องจำเป็นนะคะที่เด็กๆจะต้องอได้เรียนรู้อยู่แล้วนะคะ พอครูให้ทำกิจกรรมนี้ก็คือนำกลับไปท่องที่บ้านนะคะ ให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการ เขาเรียกว่าอะไรในการทำกิจกรรมกับเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เด็กนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้รวดเร็วขึ้นค่ะ แล้วก็เด็กๆก็สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ค่ะจากการที่จากการที่โรงเรียนได้ทำกิจกรรมนะคะวินัยเชิงบวกนะคะให้กับเด็กๆนะคะสิ่งที่นะคะได้เห็นจากตัวของน้องออกัสนะคะก็คือเขาเนี่ยนะคะได้ช่วยเหลือนะคะได้ช่วยเหลือคุณแม่ช่วยเหลือทุกคนในในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่ไม่ต้องร้องขอนะคะอย่างเช่นเวลาเห็นเรากวาดบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเข้ามาถามว่า ต้องการให้เขาช่วยไหมอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่เห็นเพราะว่าเขาเคยเล่าให้ฟังว่าที่โรงเรียนเขาทำกิจกรรมนะคะที่ได้ช่วยเหลือคุณครูช่วยเหลือเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้มีการสแตมป์นะคะมีคำชมหรือว่ามีของรางวัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขาจึงทำให้เราเห็นว่า เขาเนี่ยนะคะได้ ชอบที่จะช่วยเหลือผู้อื่นนะคะได้แบบว่าที่เราไม่ต้องร้องขอเขาเลยค่ะ อ่ะค่ะสิ่งที่ประทับใจนะคะสิ่งที่ประทับใจแรกเลยก็คือประทับใจคุณครูในระดับชั้นนะคะป สอง ที่น้องออกัสเรียนอยู่ก็คือประทับใจทุกคนเลยสิ่งที่ประทับใจก็คือคุณครูเนี่ยแต่ละท่านได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เด็กๆนะคะได้มีการเรียนรู้นะคะฝึกทักษะนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันได้ได้ดีนะคะแล้วก็สิ่งที่ประทับใจในตัวน้องออกัสนะคะก็คือน้องเนี่ยนะคะมีความกล้าแสดงออกมากขึ้นนะคะเพราะว่าคุณครูเนี่ยนะคะแต่ละท่านก็จะได้จัดกิจกรรมในแต่ละวันนะคะให้น้องได้มีการเรียนรู้นะคะพัฒนาทักษะต่างๆนะคะโดยการใช้เกม นะคะใช้ทักษะในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้น้องมีความกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะอันนี้คือสิ่งที่ประทับใจค่ะ ขอบคุณค่ะ